ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ มารีวิวที่แก่งน้ำต้อนนะครับ จุดสวเสมหจก.นามศรีรุ่งเรืองนะครับ มาไล่ ระดับอยู่นี่เอา เป็นใน บริเวณนี้ครับโอ้ รถหลายเด้ บริเวณนี้ครับสวเสม รถเอเล่แตกตุ่มเลยเอา ท่านผู้ชมเอ้ยว่าที่เชิญท่านดินดวนลงมารีวิวอยู่ ดินดวน ซุปเปอร์ยาว หนุ่ม โอชาติเจริญทรัพย์เราสิเชิญได้บ่ เอาท่านผู้ชมเอ้ยสนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับสวเสม มีการมีงานติดต่อได้เอาใครไม่มีงานสนใจติดต่อได้ครับ เอา บริเวณนี้ครับเชิญมาทำช่วยกันนี่บริเวณนี้เอา แก่งน้ำตอนครับ